สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน kunasound จะมารีวิวกล้อง CarPlay ตัวใหม่นะคะ จอทัชสกรีน สิบ นิ้วรุ่น H สิบแปด ซี กล้องหน้าคมชัด สี่ เค กล้องหลังคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ค่ะ รุ่นนี้เป็น CarPlay เชื่อมต่อกับ Android หรือว่า Apple ก็ได้นะคะ พักหน้าจอสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราจะดูภาพเราก็แตะขึ้นมา อันนี้ปรับความสว่างหรือความมืดของภาพ อันนี้ปรับ volume นะคะ ส่วนตัวนี้ในชุดจะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ ต่อเข้าลำโพงในรถได้ค่ะ ฟังเพลงในรถได้ ให้ออกลำโพงในรถหรือว่าถ้าเราไม่ต่อแล้วเสียงก็จะออกจากตัวกล้องนะคะ เชื่อมต่อมือถือกับมือถือนี้ถ้าเราเปิดเชื่อมต่อกับ BLUETOOTH ในมือถือแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าเชื่อมต่อปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะโชว์เป็นหน้านี้ก็ได้ก็คือว่าเป็นตัว Google Map นำทางได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพลงหรือว่าเป็นฟังข่าวอะไรก็ได้ ตัวนี้เป็นกล้องค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังค่ะ เราสามารถเลือกได้ค่ะ รับโทรศัพท์ในรถก็ได้นะคะ เราจะฟังเพลงหรือว่ากดรับโทรศัพท์โทรออกรับรับสายได้นะคะ เนี่ยค่ะ การตั้งค่า คราวนี้ถ้าเราต้องการออกหน้าหลักก็คือกดปุ่มตัวนี้ได้เลยค่ะ เป็นภาพกล้องหน้ากล้องหลัง บันทึกพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ อ่า ตัว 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 เวลาเรากดเชื่อมต่อแล้วเข้ากับตัว Google Play ใช่ไหมคะ อันนี้คือตัว BLUETOOTH ค่ะ BLUETOOTH นี่เราเชื่อมต่อปุ๊บก็จะขึ้นชื่อโทรศัพท์ของเราเลย อ่า อ่า output เสียงก็คือว่าจะให้ออกเป็น speaker ก็คือจากตัวกล้องก็ได้ ฟัง FM ก็ได้ หรือว่าออกจากลำโพงในรถก็ได้นะคะ ตรงหน้า front ก็จะไม่มีอะไรค่ะ ก็จะเป็นกดไมค์เหมือนกับกล้องติดรถทั่วไปค่ะ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อ BLUETOOTH ได้ ฟังเพลงได้ เป็น Google Map ได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจกล้องติดรถ CarPlay รุ่น H สิบแปด ซี รุ่นนี้ ติดต่อร้าน kunasound ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ